อะลูกไป สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เออนลิน แอะแอะแอะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เราจะไปที่ลานแสดงนะคะ มาเจอ พี่เมย์มาพอดี มาเจอผู้เขียวผู้เขียว พี่เมย์กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วเออพี่เมย์ละ พี่เมย์มาแล้วเหรอ ห้ามมีนาทีระทึกนะ ถ้ามีนาทีระทึกก็ไม่มีใครช่วยนะ ไม่มีใครช่วยพ่อนะลูก <laughs> สวัสดีค่ะ คุณ
เฮ้ยในตัวหม้อระบายเนี่ย
ใจรักก้อยมาอย่าย่านอย่าย่านอย่าย่านบ่ย่าน แม่ไปน้ำ แม่ไปน้ำบ่ย่าน บ่ย่านบ่ย่าน เห็นป่ะมันยืนอยู่ซื่อน่ะ เออสู้สู้ สู้สู้ บ่ย่านบ่ย่านพี่เมย์ เออพี่เมย์นะพี่เมย์พี่เมย์อยู่เทิงๆนะพี่เมย์โอเมเม โอเมเมเออเมเม เมเมจ้า เออเก่ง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 อ่ะจับมันเบิ้งเคาะมันเบิ้งเออ เออ เออมาแล้ว <laughs> อุ้ยออกเบิดขี่เบิดโตดเลย เต็มรถอาญาเลยลูกสาวฉัน <laughs> เอ้ยออกข้างออกเนี่ย
ฮะ โอ้เพื่อนเพื่อนไอ้ขี้ไอ้ติด ไอ้ติดไอ้ติดไอ้ปล้นอย่างขี้ไอ้วะเนี่ย
ติดติด
ไปไม่เล่น กูไปเลย
ผู้ใดสิคุบซอย
หัวแล้วก็ไปไปสู่มันไปแหละ
บ้า
คอยมามันเมื่อยมันก็อยู่เองดอก
บ้า
แน่นบ่
สวัสดีค่ะแม่ปู สวัสดีจ้าลาจอยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Bakjoi สวัสดีค่ะแชร์แล้วขอบคุณค่ะกับขอบพระคุณนะคะ พอดี พอพอพอดีพอดีควันเขียวบอกว่าให้เขาเจอกันก่อนเพื่อนวะ เจอไม่ได้ค่ะ ถ้าเจอแล้วติดกันแล้วออกไม่ได้ทีนี้พอจะออกมาแล้วจอย ตะเลิด ว้ายเขาเขาทักทายแล้วไม่เป็นไร คนหล่อย่อมมาช้าเสมอพันนะ เดี๋ยวติดกันไม่ใช่อะไรแม่แม่ เพราะว่าตอนเนี้ยลูกชายเราก็ เพิ่งจบคอร์ส ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ต้องมีความ ระแวดระวังของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกัน ตอนนี้ก็คือเมื่อคืนก็ไปนี่มาเมื่อคืนพ่อเบิร์ตแม่นางก็ไป อ่าเอารถมากลับมาถึงบ้านประมาณเกือบห้าทุ่ม สี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่ม ฝนตกแรงมาก เมื่อคืน ด้วยความรีบค่ะเพราะว่า เราไปถึงนู่นก็ เกือบสองทุ่มเนาะ กลัวกลับมาไม่ทันนะคะกลัวกลับกลัวก็ไม่ใช่กลัวมากลัวกลับมาดึก กลัวกลับมาดึกก็เลยไม่ได้ไลฟ์ที่แรกว่า ว่าจะไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า อ่า รถที่เราขับมาน้อง ไม่กล้าขับได้เยอะเรากล้าขับเขาเรียกนะ ขับเหยียบได้ เรากล้าเหยียบได้แค่แปดสิบนะคะ เราไม่กล้าเหยียบเยอะกว่านั้นนะคะ
วันนั้นเครื่องสั่น
พ่อเบิร์ดบอกเหยียบเกินนั้นเครื่องสั่นจ้ะ
ผมก็สั่น
ดีไม่ดีอะไรนะพ่อเกียร์เกียร์หลุดปะ ขับขับ ขับไปขับมาเกียร์หลุดจ้ะ อะไรไม่ได้ไลฟ์ เมื่อคืนก็ เมื่อคืนกัน ก็นั่งลุ้นมากับพ่อเบิร์ด พี่ๆก็นอนหลับอยู่ข้างหลังพ่อเบิร์ดแม่นางก็นั่งลุ้นกัน เอ้ยสวัสดีค่ะแม่โม ผู้บ่าวไปทำงานสายใช่ไหมใช่ค่ะไปทำงานสายดูเพื่อนเขาทักทายกันแล้ว เราเพิ่งมา มัวแต่ ไอ้นี่พี่ๆค่ะพอดีพี่ๆไม่ได้มาก็เลย วางไอ้นู่นอันนี้ให้พี่ๆเขาบอกเขาให้ทำอะไรอะไรมั่ง เพราะพี่ๆเขาอาสาเฝ้าบ้าน อยู่ที่บ้านแม่นางกาเยอะค่ะ อีกาเยอะมาก อ่า ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยอีกานี่ถ้าเห็นอีกานี่จะเป็นแบบอะไรที่แบบว่าเฮ้ยลางไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ที่บ้านแม่นางนี่คือเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้บ่อขยะและอีกาเยอะมาก แล้วแต่ละคนก็ ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง เออทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางก็เลย ทำให้ ค่อนข้างที่จะหลายๆอย่าง เก่งมาแล้วนะตาอ้วนขอบคุณค่ะ โอ้ยร้อนแม่ อากาศร้อนมาก ผมมาช้าผมก็มานะครับ แขกเยอะค่ะวันนี้
เรียกแก้มเรานี่นะ
ผมประธานกินอ้อยอยู่นะครับ
นะครับสนุกเพลิดเพลินกับการนะครับให้อาหารช้างนะครับนะเพลิดเพลินสนุกกับการได้นะครับให้รางวัลน้ำใจนะครับสุขทั้งผู้ให้สุขทั้งผู้รับเลยนะแบบนี้ <laughs> ขอบพระคุณมากมายนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจจากทุกท่านทุกคนที่มอบให้นะวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนหลายคณะเลยนะครับมาเป็นกำลังใจให้ในวัน
ไปนู่นแล้ว
เสาร์วันนี้ครับผมนะฮะ
โอ้โห สาวๆเพียบเลยฝั่ง ลูกชายเราอยู่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ดูมือน้อยๆกวักใหญ่เลย <laughs> มือน้อยๆนี่กวักใหญ่เลยแม่แม่
อ่าหมดหรือยังพอหรือยังครับทั้งหมดแล้วพอแล้วก็นักแสดงทยอยออกแล้วจะเริ่มโชว์การแสดงช้างโชว์ชุดต่อไปกันต่อ เอ๊ะจะไปกอกหนึ่งกอกสอง วิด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  เอ๊ะ เก่งแท้แล้วตัวนี้ ขอบคุณสำหรับอาหารช้างสำหรับรางวัลน้ำใจจากทุกท่านทุกคนที่มอบให้ขอบพระคุณมากมายขอบพระคุณหลายๆด้วยพี่น้องนะอาสำนีกันก่อนครับผมขอบคุณครับอ่าต่อไปมารับชมความสามารถความแม่นยำของช้างต่อเลยครับ
แม่จาน
ช้างป่าลูกโป่งครับผม อ่าคุณผู้ชมเป็นช้างป่าลูกโป่งแต่ก็เสียงเฮเสียงปรบมือเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะ แต่ไปกี่ลูกแล้วดูครับผมนี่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 เป็นไงครับสี่ลูกแล้ว ห้าลูกแล้วครับ
นี่ใครมา ใคร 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 โอ้ยร้อนแล้วแตกพับพับ เทศกิจก็มาใช่แม่เทศกิจก็มาเก่งแล้วตัวเดี๋ยวแม่นางขออนุญาตลงไลฟ์นะแม่ เดี๋ยวแม่นางลงไลฟ์เดี๋ยวแม่นางเอ่อ เดี๋ยวแม่นางขึ้นไลฟ์ใหม่แม่แม่คะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่ตอนลูกชายเต้นนะคะ เพราะว่า อันนี้ไม่ทำงานเลย อะไรนะ YouTube <laughs> ว้ายโต๊ะไก่บดแก้ว <laughs> อีแกแกอย่าร้องดังสิลูก แม่นางตื่นลูก เออ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่นางขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะแม่แม่ค่ะไม่เจเดี๋ยวแม่นางขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะเดี๋ยวแม่นางขึ้นไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เอ่อเคลียร์ระบบแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะสักพักนะคะสักพักไม่นานไม่นาน ไม่เกินอ่า ไม่เกินห้านาทีจ้ะเดี๋ยวแม่นางเข้าไลฟ์ใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะแม่ค่ะ